皆さんようこそยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ 21 วันฉันต้องพูดญี่ปุ่นได้นะคะ วันนี้นะคะเซอยากจะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการเลือกจำคำศัพท์นะจำศัพท์วันละนิดจิตแจ่มใสนะคะวันนี้เราจะไม่ได้มาเรียนคำศัพท์กันแต่เราจะมาทำความเข้าใจแล้วก็ input ในเรื่องของ mindset หรือว่าระบบความคิดเกี่ยวกับการจำคำศัพท์เนาะว่าจะไปยังไงต่อแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าพอจบ 21 วันฉันต้องพูดญี่ปุ่นได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะยังอยู่ด้วยกันไหมนะคะ หรือว่าหลายๆคนอาจจะมีไปเรียนต่างหาก หรือว่าอะไรแบบนี้เนาะเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด เพราะฉะนั้นเซก็เลยอยากจะ แชร์ในส่วนของ mindset หรือระบบคิดเกี่ยวกับการจำคำศัพท์ให้พวกเราติดตัวไปประยุกต์ใช้นะคะ กับบริบท กับจริตของตัวเองเนาะไม่จำเป็นจะต้องเชื่อในสิ่งที่เซแชร์ทุกอย่างนะคะ แค่อยากให้ลองทำตามนะ ถ้าลองทำตามแล้วมันไม่ work ก็เปลี่ยนวิธีการใหม่นะคะ วิธีที่ work สำหรับบางคนอาจจะไม่ work สำหรับบางคน เข้าใจไหม เราต้องหาวิธีที่มันถูกจริตแล้วก็ work กับตัวเราเองนะคะ วิธีที่เซแชร์นะที่เซไต่แชร์เนี่ยก็อาจจะเป็นวิธีที่เซรู้สึกว่ามัน work สำหรับเซแล้วเซก็เลยอยากแนะนำนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ work กับพวกเราทุกคนนะ บางคนอาจจะทำในวิธีที่เซบอกเราเอ้ยมันได้ว่าอะไรอย่างนี้นะ กับบางคนที่ลองทำแล้วมันไม่ใช่นะ ถ้ามันไม่ใช่ก็หาแนวทางอื่นนะคะ ก็ถือว่าสิ่งที่เซจะแชร์เป็น option เป็นทางเลือกละกันเนาะ โอเคค่ะ เราจะมาทบทวนในเรื่องของการจดจำคำศัพท์กันนะ ว่าหลังจากนี้เวลาที่เราจะจำเราจะต้องเน้นในลักษณะแบบไหนนะคะ ทุกคนจำหน้านี้ได้ไหมเอ่ย ถ้าใครมองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย อะไรอะไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ให้กลับไปดูคลิปวันก่อนหน้านะคะ เซแชร์รายละเอียดเกี่ยวกับหน้านี้ไปแล้วนะ เพียงแต่ว่าที่เอาหน้านี้มาโชว์อีกครั้งหนึ่งก็คืออยากให้เราระลึกนะคะ ว่าเราคุยอะไรกันไปบ้างนะคะ ว่าการที่เราจะจำคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นเนี่ย เราจะต้องพิจารณาจากอะไรนะ ปัจจัยที่เซเขียนในเนี่ยทั้งหน้านี้นะ ก็จะเป็นตัวหลักๆที่เซอยากให้เรา เอามันมาเป็นบรรทัดฐานในการเลือกที่จะจำก่อนนะคะ คราวนี้สำหรับวันนี้เซอยากจะเสริมอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของคำศัพท์เนาะ ให้เราเข้าใจก่อนว่าในโลกของคำศัพท์เนาะ สมมติเซเขียนโลก อ่ะ อันนี้คือโลกของคำศัพท์เนาะ อันนี้คือคำศัพท์ในภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดละกันเนาะ สมมตินะวงกลมเนี้ยเป็นคำศัพท์ในภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดที่มีอยู่นะ ซึ่งมันมีเยอะมากนะ มีเยอะมากนะ อาจจะเป็นล้านๆคำนะ ไม่รู้มีคนนับหรือเปล่านะ แล้วมันนับได้หรือเปล่าว่าทั้งภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเนี่ยมันมีคำศัพท์เท่าไหร่นะ ไม่ต้องพูดถึงภาษาญี่ปุ่นพูดถึงภาษาไทยก็ได้ภาษาไทยมีคำศัพท์ทั้งหมดเท่าไหร่มีใครรู้ไหมอ่ะ ไม่มีนะมันก็คือคาโซเอคิเดไนนะคะคือไม่สามารถที่จะนับได้นะคือยากเกินกว่าที่จะคณานับว่างั้นเถอะนะแสดงว่ามีปริมาณเยอะมากเนาะอันนี้คือภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดนะทั้งหมดเนาะมีเท่าไหร่ไม่รู้นะทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยนะคะในวงกลมนี้ทั้งหมดคราวนี้เวลาที่เราจะจำคำศัพท์ นะเมื่อกี้ฝั่งซ้ายมือเราบอกว่ากระบวนการหรือว่าปัจจัยที่เป็นตัวเลือกใช่ปะเหมือนกับว่าเฮ้ยเราจะเลือกจากอะไรดีเลือกจากความจำเป็นไหมเลือกจากอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ง้นไหมนะกลับไปดูคลิปก่อนหน้าแต่วันนี้ภาพกว้างที่เซจะให้เห็นตัววงกลมตรงนี้คือเซกำลังจะบอกว่าคำศัพท์บนโลกใบนี้มันมีเยอะมากเพราะฉะนั้น ให้ เราคิดซะว่า ในโลกใบใหญ่ใบนี้เนาะ ทั้งหมดเท่ากับโลกใบใหญ่แล้วกันเนาะ ทั้งหมดเท่ากับโลกใบใหญ่ มันก็จะมีโลกใบเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมด ไอ้วงกลมเล็กๆก็คือโลกใบเล็กๆนะคะ มองภาพตามเซไปก่อนแล้วก็ลองคิดจินตนาการตามหรือว่าเดาก็ได้ว่าเซกำลังจะพูดอะไรเนี่ยนะลองนึกตามนะ การนึกนะนึกตามจินตนาการตามคือการฝึกสมองอย่างหนึ่งเด้อ นะฝึกสมองอย่างหนึ่ง มีโลกใบเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะ มีทั้งโลกใบเล็กใบใหญ่เต็มโลกใบใหญ่นี้นะในโลกใบนี้บรรจุไปด้วย โลกใบเล็กๆเต็มไปหมดเลยแบบนี้นะ หน้าที่ของเราก็คือ เลือกโลกในเนี้ยมาสักหนึ่งใบค่ะ สมมติเนาะ สมมติ เราเลือกโลกใบนี้ละกันใบกระจุมกระจิมตรงนี้นะ หนูเลือกใบนี้ค่ะเซ่นะคะเราก็ขยายโลกใบนี้ออกมา อันนี้คือโลกใบนี้นะคะ แต่เซขยายภาพให้มันใหญ่ขึ้นเฉยๆนะคะ ให้โลกเลือกโลกใบเล็กๆสักใบหนึ่งในนั้นนะ ในโลกใบใหญ่ ยังงงอยู่ใช่ไหมว่ามันคืออะไรอ่ะเซพูดแบบนี้แล้วกันค่ะ สมมติโลกใบสีฟ้าที่เราเลือกมาก็คือโลกของ เอาน้องๆที่ชอบอนิเมะละกัน เป็นโลกของอนิเมะ โลกของอนิเมะเนาะเป็นโลกอีกใบหนึ่งของเราที่เราอยากจะเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในใบนั้นโอเคไหม โลกของอนิเมะ ในการที่เราจะจำคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นค่ะเลือกโลกมาสักใบหนึ่งก่อนเพราะเราไม่สามารถเอาทุกใบมาแบบรู้ทุกอย่างบนโลกนี้ไปได้ถูกปะเพราะฉะนั้นให้เราเลือกโลกสักใบหนึ่งใบเล็กๆก็ได้นะอย่างอันเนี้ยเซเลือกโลกอนิเมะมา แล้วก็ให้เราเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในโลกใบนั้น เอาตัวเราเข้าไปอยู่ในโลกใบนั้น คำศัพท์ต่างๆก็ให้เราเรียนรู้คำศัพท์ที่มันอยู่ในนี้แหละ อนิเมะเจออะไรบ้าง เราก็ไปจำอะไรที่มันอยู่ในโลกของอนิเมะ โอเคปะ อันนี้เซพยายามทำให้เราเห็นภาพเฉยๆนะว่า อ๋อ มันมีโลกหลายใบในโลกใบนี้เว้ย แล้วเรากำลังดึงสักใบหนึ่งมาเรียนรู้ก่อนนะ การจำคำศัพท์ก็เหมือนกัน เราก็เลือกแบบนั้นนะ เลือกมาสักใบหนึ่ง เดี๋ยวเซยกตัวอย่างเพิ่มเติมแล้วกัน สมมติ โลกใบอื่น ใบนี้อาจจะเป็นโลกทางด้านของ อะไรนะ เรื่องอะไรเนี่ย เรื่องของสัตว์ละกัน โลกที่เกี่ยวกับสัตว์นะ เป็นโลกอีกใบหนึ่งที่มีแบบข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ โลกใบนี้ข้อมูลเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ โลกใบนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ร่างกายมนุษย์ ร่างกายคน ร่างกายคน โลกใบนี้เกี่ยวกับอะไรดีอะ ต้นไม้ ต้นไม้ เกษตร อะไรอย่างงี้ โลกใบนี้เกี่ยวกับอะไรดีเนาะ เกี่ยวกับศิลปะ ศิลปะ โลกใบนี้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ โลกใบนี้เกี่ยวกับดารา ดารา ดารา เฮ้ย โลกใบนี้เกี่ยวกับอะไรดีอะ เกี่ยวกับ จักรยาน จักรยานนะ จักรยาน โลกใบนี้เกี่ยวกับอะไรดีอะ ท้องทะเล ท้องทะเล ตัวอย่างที่เซเขียนเนี่ย ก็คือเป็นโลกย่อยๆย่อยๆเข้าไปอีกนึกออกปะ เซกำลังจะบอกว่าถ้าเราจะเรียนภาษาญี่ปุ่น คำศัพท์เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะคำศัพท์นี่นะ คำศัพท์เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการเรียนภาษาทุกภาษานะคะ เพราะว่า จำได้ไหมที่เซบอกว่าการเรียนภาษามันมีอยู่แค่2อย่างก็คืออะไรกับอะไรนะ คำศัพท์กับอะไรนะ มีใครจำได้ไหมขอตอบให้ชื่นใจนิดนึงดิ คำศัพท์กับอะไรเอ่ย กับ ไวยากรณ์ แค่นั้นเอง ในการเรียนภาษานะมีแค่2อย่างเองคือคำศัพท์กับไวยากรณ์ ข้อ1คำศัพท์กับ2ไวยากรณ์ เซ ถามแบบนี้แล้วกันเพื่อให้เราเห็นภาพชัดเจนว่าอะไรสำคัญกว่าเนาะ ถ้าเรารู้ไวยากรณ์แต่ไม่รู้คำศัพท์พูดได้ไหม ถ้าเรารู้ไวยากรณ์แต่ไม่รู้คำศัพท์เลยพูดได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่สามารถพูดได้นะแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเรารู้คำศัพท์เยอะมากเลย แต่ไม่รู้ไวยากรณ์คิดว่าพูดได้ไหม พูดได้นะคะพูดได้นะสื่อสารได้เลยแหละนะคะยิ่งรู้คำศัพท์เยอะเท่าไหร่ยิ่งพูดได้ยิ่งสื่อสารได้เพราะฉะนั้นประการด่านแรกที่หลังจากนี้ที่ทุกคนจะต้องทำคือการ รับรู้คำศัพท์แล้วก็ท่องมันนะคะ คราวนี้ในการที่เราจะท่องคำศัพท์เนี่ย เราต้องเลือกโลกมาสักใบ อย่าโลภมาก อย่าโลภมากในช่วงแรกๆ เลือกโลกมาสักใบเนาะ ไอ้ใบเล็กๆเล็กๆที่เซเขียนในเนี้ยก็เหมือนกับคำศัพท์ในเรื่องนั้นๆยกตัวอย่างเช่นข้างล่างเมื่อกี้ เรื่องท้องทะเลเนาะ สมมติว่าเซอาจจะชอบดำน้ำนี้เนาะ ถ้าเซชอบดำน้ำแล้วรู้สึกว่าฉันอยากจะพูดอะไรที่เกี่ยวกับการดำน้ำเซก็จะเลือกโลกใบเนี้ยเซก็จะเลือกท่องกุ้งหอยปูปลาปูสาหร่ายทะเลมหาสมุทร อะไรก็ไม่รู้ว่าที่เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับโลกใต้ท้องทะเล อันนี้คือโลกที่เซอยากจะเอาตัวเองเข้าไปใส่ไว้เข้าไปสิงในนั้นถูกปะ คราวนี้กลับมาที่อนิเมะ ถ้าเราเลือกแล้วว่าโลกของเราในการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นเราอยากเริ่มจากโลกใบเล็กๆก็ที่เรียกว่าอนิเมะ เราก็ไปจำคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอนิเมะ นึกออกปะ ถามว่าเราจะเลือกจำยังไงกลับไปที่หน้าเมื่อกี้ นี่ จำเป็นต้องใช้บ่อยๆมาบ่อยๆเรื่องที่ฉันชอบอะไรแบบนี้ไปเริ่มจากแบบนี้เนาะรายละเอียดไปดูคลิปก่อนหน้านะคะกลับมาที่หน้านี้ พอเราเลือกโลกอนิเมะได้แล้วนะ จริงๆคำศัพท์เนาะในมุมของคำศัพท์นะคะ มันมี คอนเทนต์ไม่มากที่เป็นภาพกว้างเนาะอย่างที่บอกว่าเซจะแชร์ในมุมที่มันเป็นภาพกว้างนะ ก็คือ คำศัพท์เพียวๆ ศัพท์เพียวๆเลยอย่างเช่นคำว่าเซนเซก็แปลว่าครูเนี่ยคำศัพท์เพียวๆนะเห็นไหม กับ เขาเรียกว่าพวกสำนวน สุภาษิตด้วยแล้วกัน สุภาษิตเห็นไงอะ สำนวนสุภาษิต สำนวนยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นเนาะยกตัวอย่างเช่นประโยค อิตาดาคิมัสมันเป็นประโยคหนึ่งประโยคที่แปลว่า ไม่ต้องแปลแล้วกันเนาะใช้ตอนที่เราจะกินข้าวญี่ปุ่นก็จะพูดว่าอิตาดาคิมัสอิตาดาคิมัสเนี่ยให้เราเข้าใจว่ามันเป็นหนึ่งในคำศัพท์ถึงแม้ว่ามันจะเป็นประโยคเนาะแต่ว่ามันเป็นหนึ่งในคำศัพท์ที่เป็นกลุ่มที่เป็นสำนวนนะ ไม่ใช่ศัพท์เพียวๆเนาะศัพท์เพียวๆก็คือหนึ่งคำหนึ่งเดียวอย่างเช่นคำว่าโทรศัพท์เนี่ย ก็เป็นหนึ่งคำแบบเพียวๆแบบนั้นนะ สำนวนก็อาจจะเป็นอะไรที่มันมาเป็นแบบเซตๆแบบนี้นะสุภาษิตก็เหมือนกันมาเป็นเซตๆนะแล้วอีกอย่างหนึ่งสำนวนภาษาญี่ปุ่นจะมี อีกค่อนข้างเยอะเนาะที่เป็นคำศัพท์ที่ออกแนวเขาเรียกอะไรอะมาเป็นคู่ๆหรือมาเป็นกลุ่มก้อนนะมาเป็นอย่างแค่อย่างเงี้ยสมมติสี่เสียงเนี่ย สี่เสียง แปลว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็เป็น คำศัพท์ที่หลังจากนี้เราจะเจอนะในภาษาญี่ปุ่นมีคำแบบนี้เยอะมากนะที่แบบเอาคันจิ4ตัวมาต่อกันแล้วแปลว่าอย่างนั้นอย่างนี้กลายเป็นคล้ายๆสำนวนหรือว่าคำพูดเท่ๆอะไรประมาณนี้นะแบบนี้ก็จะมีนะคะ รวมถึงอีกอย่างในมุมของสำนวนก็คือจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรคำศัพท์ที่มันไม่ได้แปลตรงอะค่ะ คำศัพท์ที่มันไม่ได้แปลตรงเนาะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรดีเนาะ คำว่าอะไรดีอะ ภาษาญี่ปุ่นตัดทิ้งไปแล้วกันเนาะ มันจะมีสำนวนภาษาญี่ปุ่นเยอะมากเลยที่แบบใช้เชิงเปรียบเทียบเนาะ ยกตัวอย่างเช่น คำว่า ยุ่งจนอยากจะยืมมือแมวเงี้ย ยุ่งจนอยากจะยืมมือแมว คือภาษาไทยมันไม่ได้มีสำนวนลักษณะแบบนั้นถูกปะ แต่ภาษาญี่ปุ่นมันจะมีสำนวนประมาณเนี้ย คือเวลาเขียนมันจะเขียนแบบนั้นเลยนะ แบบอยากจะยืมมือแมวเนี่ย จะเท่ากับความหมายว่ายุ่ง คือยุ่งจนมือฉันล้นแล้ว ฉันก็เลยแบบ ถ้าแมวอยู่ตรงนั้นฉันขอมือมาช่วยฉันหน่อยอะไรแบบเนี้ย นะ มันจะมีสำนวนในลักษณะแบบนี้ที่ไม่ได้แปลตรงเนาะ ไม่ได้แปลตรง ประมาณเนี้ย คือเอาเข้าจริงๆนะ คำศัพท์มีแค่2ส่วนแค่นี้เอง คือศัพท์เพียวๆ เพียวๆที่เปิดดิกยังไงก็เจอ กับ กลุ่มที่เป็นสำนวนสุภาษิตหรือไม่ได้แปลตรงนะคะ เพราะฉะนั้น คำศัพท์ที่เราจะเรียนมีแค่นี้เองนะคะ มีแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ อีกอย่างที่เป็น mindset ของคำศัพท์เนาะ ที่อยากให้จำได้แล้วก็เอาไปใช้ก็คือไม่ใช่จำได้เลยให้เข้าใจนะคะ ก็คือ ภาษา ไม่ใช่1เท่ากับ1เสมอไป ภาษาไม่ใช่1เท่ากับ1เสมอไป ยกตัวอย่างเช่น1เท่ากับ1คืออะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นคณิตศาสตร์แล้วกัน1บวก1คณิตศาสตร์จะเท่ากับเท่าไหร่คะ2ถูกปะ1บวก1จะเท่ากับ2ไม่ว่าใครในโลกใบนี้บวกกันก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ2เสมอ แต่ภาษาไม่ใช่อย่างนั้นภาษามันดิ้นได้เนาะบางคำในบริบทนี้แปลแบบนี้บางคำคำเดียวกันเลยนะพอต่างบริบทอาจจะแปลด้วยภาษาไทยอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้น บางคำไม่จำเป็นจะต้องเทียบเคียงกับภาษาไทย ว่ามันแปลว่าอะไรอย่าไปยึดติดนะ สุดท้ายสิ่งที่เซต้องการจะ บอกเรานะในเรื่องของคำศัพท์นะก็คือ อย่ายึดติดกับ ความหมายที่มันอยู่ใน dictionary หรือว่าพจนานุกรมเท่านั้น โอเคไหม ไม่ใช่ว่าเปิดดิกแบบไหนปุ๊บใช้แบบนั้นเลยนะ ไม่ได้แบบนั้นเสมอไปนะโอเคปะ มันดิ้นได้บริบทมันเปลี่ยนแปลงไปเราก็สามารถที่จะหยิบเลือกภาษาไทยที่มันเหมาะสมกับบริบทออกมาได้ ถึงแม้ว่าบางคำเผลอๆไม่มีคำแปลอยู่ใน dictionary เราก็สามารถที่จะหยิบยกภาษาไทยที่มันเหมาะสมกับบริบทตรงนั้นออกมาได้ นะคะนั่นคือในเรื่องของการเรียนรู้คำศัพท์เนาะแต่สิ่งท้ายๆที่เซแชร์ไปเนี่ยมันจะเริ่มเป็น advance ละอย่างสมมติของเซในฐานะของคนที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นโดยอาชีพเนี่ยก็คือจะมีในเรื่องของตรงเนี้ยไม่ยึดติดตรงเนี้ยนะคะก็คือมันดิ้นได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามบริบท นะคะสำหรับพวกเราที่เป็นมือใหม่สิ่งที่อยากให้ทุกคนได้ในวันนี้ก็คือแค่ตรงนี้ก็พอนะคะก็คือเรื่องของ การเลือกโลกสักใบหนึ่งในการที่จะเข้าไปคลุกคลีกับคำศัพท์กลุ่มนั้นนะอย่างเช่นเราเลือกโลกอนิเมะเราก็ไปคลุกคลีกับคำศัพท์ที่เราเจอบ่อยๆในอนิเมะแล้วก็เรียนรู้เฉพาะคำศัพท์ในโลกใบนั้นก่อนก็พอนะคะหรือเผลอๆนะคะทั้งชีวิตนี้เราอยู่แค่โลกใบนั้นใบเดียวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องข้ามโลกไปใบอื่นก็ได้เพราะเราไม่จำเป็นไงนึกออกปะเราไม่ได้ไปสื่อสารกับคนอื่นยกตัวอย่างเช่นเราอยู่ในโลกของอนิเมะเราไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้เรื่องร่างกายก็ได้ เรื่องร่างกายเรื่องอวัยวะเรื่องปอดเรื่องอะไรเงี้ยให้โลกคนที่เขาสนใจเรื่องนั้นเขาก็ไปคุยเรื่องนั้นกันแต่เราไม่ได้สนใจไงนึกออกปะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปจำว่าม้ามคืออะไรปอดคืออะไรไม่ต้องไปจำก็ได้นะคะให้เราจำในโลกใบเล็กๆของเราก็พอนะคะโอเคไหมโอเคเนาะวันนี้น่าจะพอเห็นภาพนะคะว่าการที่เราจะเรียนภาษาญี่ปุ่นหลังจากนี้ในมุมของคำศัพท์เราจะต้องเรียนไปในลักษณะแบบไหนนะคะก็เซเป็นกำลังใจให้ทุกคนละกันนะคะแล้วก็เซก็อยู่ตรงนี้แหละนะไม่ได้หนีไปไหนนะถึงแม้ว่าจะจด21วันฉันต้องพูดญี่ปุ่นได้เซก็ยังคงเป็นกำลังใจให้มีอะไรก็สามารถที่จะปรึกษามาหลังไมค์มา inbox มาพูดคุยกันได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็เซจะรอดูเห็นพัฒนาการเห็นความเจริญก้าวหน้าเติบโตของทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะยังไม่จบคอร์สนะเหลืออีกตั้ง3วันแน่แล้วเจอกันค่ะ